This is the present for Mot new house. Yes. From dad and mom. Ah, I'm going to school, Yeah. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เย็นหนูมาบ้านพี่มดนะเพราะว่าเครื่องซักผ้ากับอบผ้าเขาจะมาส่งวันนี้ก็ตอนนี้เอาเอไดรายเออร์มาส่งก่อนไดเออร์หรือวอชเชอร์วะไดเออร์ตัวนี้เป็นตัวไดเออร์เป็นตัวเตาอบนะอ๋อตัววอชเชอร์สิตัวนี้เป็นวอชเชอร์ อันนี้เป็นตัววอชเชอร์เอามาส่งก่อนเครื่องซักผ้าส่วนตัวไยเออร์มันแตกสงสัยจะทำร่วงทำหลุนหรืออะไรยังไงเขากำลังสั่งของใหม่มาเอาของใหม่มาเปลี่ยน อันแรกมันเอาออกมาแล้วก็มันทำล้มกระดูมึงลากสิสายก็กองพื้นแล้วก็ลากมือเดียวไม่มีคนประคองก็สมควรล้มหรอกไปเปลี่ยนมาใหม่ไอ้ลดคนงานนี่ก็จอดขวางหน้าบ้านเลย This is the new one. เหมือนกับมันจะฟิตกับช่องพอดิบพอดีเลยนะหาแบบช่องว่างไม่ได้เลยทีนี้ปัญหาก็กลัวการเปิดประตูนี่แหละ okay yeah it's no problem. Kind of we're gonna just give you a quick signature there saying i did what i did and you're all happy with it this is the present for mod new house yes from dad and mom dad wants some just like it <laughs> This look very really nice, the washer and dryer. Yeah.